สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องวันนี้ห้างบ่ายนะคะ ใจอาจจะไม่ได้ลงให้นะคะพี่น้องโอ้ห้างบีนะคะ ใจพูดผิดนะคะ เพราะว่า ใจไม่ค่อยมีเสียงนะคะพี่น้องเป็นหวัดมาอีกแล้วนะคะ เสียงไม่ค่อย มีนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้นะคะ สามารถแอดไลน์มาหาใจได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ เจ เอ ไอ สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ คือ ไอ ดี ส่วนตัวของใจเองนะคะ แอดเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวใจจะส่งให้นะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ห้าก่อนนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะเนาะ วันที่ห้านะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายห้าและสี่นะคะ รอบเช้าบนมาสามหนึ่งสองวันนี้สองมาเต็มๆนะคะพี่น้อง ล่างหนึ่งศูนย์นะคะ เข้าคู่สองหนึ่งหนึ่งสองเข้าคู่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ ลืมจับ คู่ตัวเด่นให้นะคะ เด่นบ่ายเจห้าและสี่ บนมาสองหนึ่งเจ็ดล่างศูนย์หกนะคะ มาเข้าหนึ่งของรอบเช้านะคะ รอบบ่ายห้าและสี่หลุดนะคะพี่น้อง มาต่อนะคะ วันที่หก เสียงก็จะเป็นบัตรนะคะพี่น้องก็เลย นี้วีก็ทำไม่ไหวนะคะ ปกติใจจะทำแต่ตอนกลางคืนนะคะ เมื่อวานนี้ สภาพไปไม่ได้นะคะ ก็เลยมาทำให้ตอนเช้า ทำแต่เพราะปกตินะคะ เพราะว่า วี ไอ พี ไปไม่ได้นะคะพี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์นะคะ หกนะคะพี่น้องคะ หกหก หกห้า หกสาม หกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ หกหกนะคะพี่น้องค่ะ เด่นบ่ายนะคะเด่นบ่ายอยู่ที่ หกและห้านะคะ หกนะคะหกเจ็ด หกห้า หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ หกหก หกแปดนะคะ ห้าค่ะพี่น้อง ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้านะคะประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะเจ็ดหกหกห้าวันนี้หกเบิ้ลนะคะ หกหกนะคะพี่น้องค่ะ เจ็ดนะคะเจ็ดหกเจ็ดห้านะคะใจชอบเจ็ดหนึ่ง วันนี้ขออนุญาตจับเพิ่มนะคะตัวเลขน้อยตัวหกหก หกห้านะคะ หกหกจับ จับซ้ำเหรอครับน้อง หกแปดแล้วกันเนาะค่ะเนาะ สั้นด้วยค่ะพี่น้องจับซ้ำนะคะ หกด้านล่างนะคะหกเจ็ด หกห้า หกหก ห้านะคะห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะคะใจชอบนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ